สวัสดีครับทุกคนนะครับขอต้อนรับเข้าสู่นะครับ Channel ตัวเล็กเล่นกล้ามอีกครั้งนะครับ วันนี้ต้นจะพาทุกคนนะมาชวนทำเมนูของหวานชิลๆกันนะครับ ในอากาศเย็นสบายแบบนี้ บังนะ <laughs> ซึ่งวันนี้เป็นวันตัดงานของต้นนะครับ แล้วก็ช่วงนี้ไม่ค่อยได้มีเวลาฝึกทำอาหารสักเท่าไหร่ ต้นก็เลยถือโอกาสคลิปนี้นะในการมาแชร์ไอเดียเมนูของหวานนะที่จะทำไปพร้อมกับทุกคนต้องบอกก่อนว่าต้นไม่ใช่เชฟมือทองแต่อย่างใดนะครับวันนี้อาจจะมีพลาดหรือว่าอะไรกี่บ้างนะครับ ก็ สุดท้ายนะ เราจะได้กินกันแน่นอนนะครับ แจกด้วยกันทั้งหมด สาม เมนูนะครับ รับรองโปรตีนสูงนะครับ healthy นะครับ เหมาะกับสายสร้างกล้ามแล้วก็ลดไขมันอย่างชาวเราตัวเล็กเล่นกล้ามนั่นเองนะครับ คลิปนี้สนับสนุนโดยนะ Proove Plant-Based Protein ที่จะช่วย Build Burn Balance ให้กับคนที่รักการดูแลและ Healthy Lifestyle แบบเรานะครับ ซึ่งแบรนด์ Proove เนี่ยเขามีรสชาติโปรตีนให้เลือกหลากหลายรสชาติมากๆนะ แถมอร่อยด้วย ตัวอย่าง Classic Series ที่มี bean หรือ soy เป็นส่วนประกอบ หรือใครที่แพ้ถั่วเหลืองเนี่ยทางแบรนด์เขาก็เอาใจสายแพ้ง่ายมากๆเนาะก็มี No Soy Series นะครับ หรือว่าจะเป็น No Bean Series เจ้าแรกของประเทศไทยอีกด้วยนะครับ เอกลักษณ์ของ No Bean Series เนี่ยคือมันจะให้ feeling ลื่นคอทานง่าย ไม่มีผงผงที่ละลายยากแบบที่ต้นเคยลองมานะครับ ซึ่งสำหรับเมนูวันนี้เนี่ยเดี๋ยวต้นจะใช้นะเป็นตัว No Bean Series แล้วก็ No Soy ด้วยนะครับสำหรับตัวนี้จะเป็น No Bean Series ซึ่งข้อดีของเขาก็คือเขามีโปรไบโอติกที่ช่วยเรื่องการขับถ่ายและก็ระบบลำไส้นั่นเอง จากที่ใครติดตามต้นมาที่ต้นท้องเสียดังรุนแรงแล้วก็เข้าโรงพยาบาลนะ ดังนั้นวันนี้เนี่ยมีตัวนี้เข้ามาช่วยต้องคิดว่านะช่วยต้นได้เยอะมากๆ ปกติเวลาที่เรากินอาหารเราก็ต้องกินข้าวนะกินกับกิมจิเพื่อให้มันมีโปรไบโอติกหรือว่ากินโยเกิร์ตอะไรก็แล้วแต่ แต่ต้นรู้สึกว่ามันผสมโปรไบโอติกด้วยมันทำให้เราสะดวก แล้วก็สามารถจบทุกอย่างได้ในเซิร์ฟเดียวนั่นเองครับก็ไม่รอช้านะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับสำหรับเมนูแรกที่ต้นเอามาแชร์กันวันนี้นะครับ มาเริ่มกันที่เมนูแรกนะครับ toast ชาไทยสูตร high protein นะครับ วัตถุดิบที่เราใช้นะครับจะมีราสเบอร์รี่นะครับหนึ่งกล่อง นมยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับใช้แค่ ยี่สิบถึงสามสิบ มิลลิลิตร และที่ขาดไม่ได้นะครับ Proove X การันนะครับเป็นสูตรโปรตีนพืชรสชาไทยใช้ หนึ่ง สกู๊ปด้วยกัน ขนมปังโฮลวีตนะครับสองแผ่นใหญ่ และไข่ไก่ทั้งหมด สอง ฟอง ขั้นตอนการทำนะให้เราตอกไข่ทั้งหมด สอง ฟองนะลงในชามเตรียมเอาไว้ จากนั้นเนี่ยเติมนมของเราลงไปแบบนี้นะแค่ประมาณ ยี่สิบ มิลลิลิตรก็พอนะครับ Proove Premium Thai Tea นะเปิดฝานะครับแล้วก็เทไปเลยนะครับทั้งหมดประมาณ หนึ่ง สกู๊ปด้วยกันนะครับ หลังจากนั้นก็ให้เราทำการตีส่วนผสมของเราเนี่ยให้เข้ากันนะ ตรงนี้จะยากนิดนึงนะ พยายามขูดด้านข้างตัวโปรตีนพืชของเราออกมาคนให้เข้ากันทั้งหมดนะครับ สีจะออกมาชาไทยแบบนี้เลยนะข้นๆนะครับ จากนั้นนำขนมปังของเราเข้าไปชุบให้เต็มแผ่นนะ ทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลัง ตั้งเตานะเปิดไฟอ่อนและเอาขนมปังของเราเนี่ยเข้าไปจี่กระทะทั้งสองแผ่นเลยนะครับพลิกด้านนะครับให้รวดเร็วนะครับรอบแรกไม่ต้องนานมากนะครับ พลิกขึ้นมาจะเป็นสีออกชาไทยแบบนี้เลยนะเข้ากับกระทะวันนี้ด้วยนะครับ ตัวน้ำซอสที่เหลือนะให้เราราดบนขนมปังของเราทั้งหมดได้เลย จากนั้นเนี่ยก็พลิกกลับอีกรอบหนึ่งนะครับให้สุกทั่วกันนะครับทั้งสองฝั่งนั่นเองนะครับ พยายามพลิกแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับหลายๆรอบจนออกมาเป็นสี rose gold แบบนี้เลยจะมีเกรียมๆเล็กน้อยนะตัวต้นชอบเลเวลความสุกประมาณนี้นะครับ ท็อปปิ้งด้วยราสเบอร์รี่นะครับแล้วก็เติมน้ำผึ้งของเราลงไปด้านบนเล็กน้อยแบบนี้นั่นเองนะครับ เพิ่มความสวยงามต้นจะโรยตัวข้าวโอ๊ตลงไปอีกนิดหนึ่งนะครับเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จนะครับสำหรับ toast ชาไทย high protein นั่นเองนะครับให้พลังงาน สี่ร้อยห้า แคลอรี่นะครับ carb ห้าสิบแปด กรัมโปรตีน สามสิบสอง กรัมแล้วก็ไขมัน เก้า กรัมนะครับ ต่อมาจะเป็นเบอร์รี่แพนเค้ก high protein นะครับโอ้โหเมนูนี้ต้นบอกได้เลยว่าอร่อยมากนะครับวัตถุดิบที่ใช้นะจะมีน้ำผึ้งนะครับบลูเบอร์รี่หนึ่งกล่องนะครับแอลมอนด์ทุบหยาบๆหนึ่งถ้วยไข่ไก่หนึ่งฟองนมยี่ห้ออะไรก็ได้นะประมาณสามสิบมิลลิลิตรข้าวโอ๊ตประมาณสองถ้วยตวงและ Proove Mix Berry นะครับสูตร No Bean Series ที่มีโปรไบโอติกด้วยนั่นเองขั้นตอนการทำนะให้เราผสมส่วนผสมทั้งหมดเนี่ยลงไปในโถปั่นของเรานะต้นจะเริ่มจากของเหลวก็คือนมก่อนเนาะจากนั้นเนี่ยก็เติมไปด้วยกล้วยของเรานะทั้งหมดหนึ่งลูกด้วยกันเลือกที่สุกๆหน่อยก็จะทำให้แพนเค้กของเรามีความหวานมากยิ่งขึ้น Proove Mix Berry นะครับใส่ลงไปเลยนะทั้งหมดหนึ่งสกู๊ปเนื้อโปรตีนแน่นๆสามสิบสองกรัมนะครับแถมโปรไบโอติกให้ด้วย ไข่ไก่หนึ่งฟอง ข้าวโอ๊ตนะครับประมาณหนึ่งถ้วยครึ่งถึงสองถ้วยนะครับ จากนั้นเนี่ยก็ทำการปั่นส่วนผสมของเราให้เข้ากันทั้งหมด เทลงในจานพักไว้นะสังเกตน้ำมันจะมีความข้นๆแบบนี้นะครับสำหรับการทำแพนเค้กนะอันนี้ก็คือตัวแป้งแพนเค้กของเรานั่นเอง เสร็จแล้วนะเติมตัวบลูเบอร์รี่ลงไปนะทำให้แพนเค้กของเราเนี่ยมีรสเปรี้ยวหวานด้วยนะลงตัวสุดๆ จากนั้นตั้งเตาซึ่งต้นเนี่ยไม่เคยใช้แพนเค้กนะทำกับเตาตัวนี้มาก่อนก็ขอลองที่หนึ่งร้อยยี่สิบองศาก่อนละกันนะครับ จากนั้นเมื่อเตาร้อนก็เทนะครับตัวแพนเค้กของเราให้เป็นวงกลมแบบนี้ได้เลยนะครับ วิธีสังเกตว่าจะพลิกได้เมื่อไหร่ก็คือฟองอากาศมันจะขึ้นแบบนี้นะครับหลังจากนั้นนะครับเราก็แซะด้านข้างไปเรื่อยๆแล้วก็ทำการพลิก แล้วก็ไหม้เลย โอเคมาลองกันอีกรอบหนึ่งนะต้นจะตั้งไฟอ่อนอีกนิดหนึ่งนะประมาณ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย องศาเท่านั้นนะครับซึ่งรอบนี้ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับออกมาดูดีได้อยู่นะครับสีสันสวยเลยนะสีที่ต้องการจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเกรียมเล็กน้อยนะครับ จากนั้นเนี่ยก็ทำแบบนี้ทีละแผ่นเนอะแล้วก็ใส่ลงในจานท็อปปิ้งไปเรื่อยๆจนแป้งแพนเค้กของเราเนี่ยหมดนั่นเองนะครับแล้วก็ท็อปปิ้งด้วยบลูเบอรี่นะครับแล้วก็อัลมอนด์ทุบหยาบๆจากนั้นก็ราดด้วยน้ำผึ้งของเราเล็กน้อยซึ่งตัวน้ำผึ้งเนี่ยสามารถทานได้นะมีน้ำตาลได้บ้างไม่ได้ต้องทรมานขนาดนั้นนะครับ พลังงานอยู่ที่ สี่ร้อยหกสิบห้า แคลอรี่นะครับ carb สี่สิบห้า กรัมโปรตีน สี่สิบสอง กรัมและไขมัน สิบสาม กรัม มาถึงเมนูสุดท้ายนะครับ Berry Choc Banana Cake High Protein วัตถุดิบที่ใช้นะครับกล้วยหนึ่งลูกนะครับขอสุกๆนมยี่ห้ออะไรก็ได้นะประมาณ สามสิบ มิลลิลิตรบลูเบอรี่นะครับหนึ่งกำมือ แล้วก็ข้าวโอ๊ตของเรานะประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ กรัม ขาดไม่ได้อีกเช่นเคยนะ Proove Mix Berry สูตร No Bean Series ไข่ไก่หนึ่งฟอง และช็อกโกแลตนะครับสามารถใช้เป็นช็อกโกแลตชิพก็ได้นะซึ่งต้นหาไม่ได้ก็ใช้เป็นช็อกโกแลตของ Hershey นะแล้วก็มาแบ่งแท่งเอานะครับขั้นตอนนะให้เราตอกไข่นะเฉพาะไข่ขาวเนี่ยลงในชามแบบนี้นะครับเสร็จแล้วแยกไข่แดงของเรานะครับใส่ในถ้วยเอาไว้นั่นเองนะ จากนั้นให้เราทำการตีไข่ขาวโดยใช้ตะกร้อมือซึ่งต้นได้ยินมาว่าเวลาที่เราตีให้มันฟูเนี่ยจะทำให้เค้กของเรามีความนุ่มแล้วก็ฟูยิ่งขึ้นตีตีตีแบบนี้ไปเรื่อยๆนะสามารถตีแบบมีศิลปะนะหรือว่าจะตีแบบชาวร็อกก็ได้ เสร็จแล้วเตรียมส่วนผสมกันนะครับเทไข่แดงของเราลงไปตามด้วยกล้วยนะครับทั้งหมดหนึ่งลูกนมนะประมาณสามสิบมิลลิลิตรจากนั้นใช้ส้อมนะครับบี้ตัวกล้วยของเราเนี่ยให้เละนะครับแล้วก็เป็นเนื้อเดียวกันกับตัวไข่นะครับแล้วก็นมของเรานั่นเอง เมื่อส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันนะครับก็เติมข้าวโอ๊ตลงไปอีก สามสิบถึงห้าสิบ กรัมตามด้วย Proove Mix Berry นะครับครึ่งสกู๊ป จากนั้นก็คนส่วนผสมของเราให้เข้ากันให้หมดนะครับและเติมไข่ขาวที่เราตีเอาไว้นะครับให้เรียบร้อยคนอีกรอบหนึ่งนะมาถึงตรงนี้ก็ไม่แน่ใจว่าเราจะคนหลายรอบกันทำไมนะครับ <laughs> ใส่ผลไม้ของเราลงไปนะก็คือตัวเบอร์รี่นั่นเองนะครับ แล้วก็ช็อกโกแลตนะซึ่งต้นก็จะหักเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้นะครับลงไปด้วยนะครับ หาถ้วยที่ทนความร้อนได้นะครับหนึ่งถ้วยจากนั้นเนี่ยใช้กระดาษไขของเรานะห่อตัวถ้วยด้านในนะซึ่งทำให้เวลาที่เราล้างถ้วยเนี่ยล้างได้ง่ายขึ้นนะครับแล้วก็แยกเค้กออกมาได้นั่นเองทาน้ำมันที่ตัวกระดาษไขนะต้นจะใช้ทิชชู่เนี่ยชุบน้ำมันแล้วก็ถูๆบริเวณด้านในของถ้วยตามนี้เสร็จแล้วก็เทส่วนผสมที่เราเตรียมเอาไว้เนี่ยลงไปในถ้วยให้เต็มเลยนะครับและท็อปปิ้งด้วยบลูเบอรี่แล้วก็ช็อกโกแลตอีกชั้นหนึ่ง วิธีอบเนี่ยต้นจะใช้เป็นหม้อทอดนะครับที่หนึ่งร้อยห้าสิบองศานะประมาณ สามสิบถึงสี่สิบห้า นาทีนั่นเองนะครับ
Ten minutes later.
เมื่อสิบนาทีผ่านไปเนี่ยต้นก็จะคอยเปิดดูไม่ให้มันไหม้นั่นเองนะครับ ก็ทำแบบนี้ไปประมาณ สองถึงสาม รอบนะครับ ออกมาก็สุกพอดีนะครับ หลังจากนั้นนะก็เอามาวางไว้บนจานแล้วก็แผ่เอาตัวเนื้อเค้กของเราเนี่ยออกจากกระดาษได้เลย ตัวหน้าเนี่ยจะมีความเกรียมนิดนึงนะครับต้นชอบประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็ตัดแบ่งเค้กของเรานะครับ สังเกตตัวเนื้อเค้กด้านในเนี่ยจะมีความนุ่มนะครับ แล้วก็ละมุนมากๆสำหรับการทำเค้กกล้วยหอมสูตรนี้ครั้งแรกก็ถือว่าออกมาไม่เลวเลยนะครับ พลังงานอยู่ที่ สามร้อยสามสิบเอ็ด แคลอรี่นะครับ คาร์บ สามสิบเก้า กรัม โปรตีน ยี่สิบแปด กรัม และไขมัน เจ็ด กรัมนั่นเอง
เป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับ สาม เมนูของหวานนะครับที่ต้นทำวันนี้นั่นเองนะครับก็อาจจะมีผิดพลาดไปบ้างนะแต่สุดท้ายก็ออกมาเป็นรูปเป็นร่างแล้วก็รสชาติอร่อยด้วยนั่นเองนะและที่สำคัญนะครับต้องขอบคุณนะแบรนด์ Proove นะ Plant-Based Protein ทุกซีรีส์เลยนะครับที่ช่วยทำให้สามเมนูสำหรับวันนี้เนี่ยรสชาติอร่อยละมุนยิ่งขึ้นแล้วก็แถมโปรตีนสูงอีกด้วยนะครับใครที่สนใจเอาไป shake ดื่มระหว่างวันหรือว่าจะเอาไปทำขนมแบบต้นเนี่ยสามารถเข้าไปสั่งซื้อได้ที่ proof club dot com หรือ add line at proof dot club มีแอดด้วยนะครับ เข้าไปรับของน่ารักน่ารักกันได้เลยนะ packaging เนี่ยเขาใส่ใจทุก detail จริงๆนะตอนต้นได้ของมาเนี่ยชอบมากๆนะครับซึ่งคลิปนี้น่าจะเป็นคลิปอาหารนะครับคลิปสุดท้ายในปี สองพันยี่สิบสาม นะครับก็เอาไว้เจอกันใหม่นะครับสำหรับคลิปอาหารในปีหน้าก็คือ สองพันยี่สิบสี่ นั่นเองนะต้นก็จะพยายามมาแชร์เมนูนี่แหละให้เพื่อนๆได้ลองทำตามกันนะครับแล้วก็ส่วนตัวต้นก็ไม่ได้เป็นเชฟนะไม่ได้เรียนมาก็ลองผิดลองถูกนั่นแหละก็หวังว่าเพื่อนๆที่เป็นมือใหม่ที่หัดทำอาหารหรือว่าอะไรเงี้ยได้ลองฝึกทำน่าจะแบบ happy แล้วก็ได้กินของอร่อยแล้วก็มีประโยชน์อีกด้วยนั่นเองก็เอาไว้เจอกันใหม่สำหรับคลิปนับในปี สองพันยี่สิบสี่ นั่นเองนะวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นการเปิดการแจ้งเตือนแบบที่ต้นอัพคลิปใหม่ๆทุกคนจะได้ไม่พลาดกันนะครับแล้วก็อย่าลืมนะ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะครับสำหรับ Proove นะครับ Plant-Based Protein นั่นเองครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ